สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววไลลักษณ์ นุ่นช่วย รหัสนักศึกษา 66200242 สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมพลังงาน อันนี้จะมาสอนใช้ฟีเจอร์แอปพลิเคชันในตัวอย่างที่ 2 เข้าโปรแกรม SolidWorks Sketch Circle เลือก Front Plane บอกขนาด 35 แล้วก็เลือกเป็น Front Plane ออกจากสเก็ตก่อนนะคะ ปรับ ISO View กด Ctrl ค้าง ลากออกมา ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 25 แล้วก็คลิกที่ Plane แล้วก็สเก็ตสร้างวงกลม Circle อีกวงหนึ่ง บอกขนาด 50 ติ๊กถูกออกจากสเก็ต แล้วก็คลิกที่ Plane Ctrl ค้าง ลากออกมาที่ 40 ติ๊กถูก แล้วก็คลิกที่ Plane 2 สเก็ตวงกลม บอกขนาดที่ 50 Enter ก็ออกจากสเก็ต ปรับ ISO ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็คลิกที่ Plane เหมือนเดิม Ctrl ค้าง ดึงออกมาที่ 30 ติ๊กถูก แล้วก็สเก็ตที่ Plane 3 สร้างวงกลม บอกขนาดที่ 35 Enter ติ๊กถูก แล้วก็ออกจากสเก็ต ปรับ ISO ไฟดับ แต่คอมไม่ดับ แล้วก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง กด Control ค้าง ระยะที่ดึงออกมา 30 แล้วก็สเก็ตที่ plane 4 เท่าไหร่แล้ว Smart Dimension เท่ากับ 25 ออกจากสเก็ต ทำการปิด plane แล้วก็สเก็ต 1 Edit เปลี่ยนจาก 35 เป็น 30 โอเค ก็ออก แล้วก็ไปที่ Feature แล้วก็ Loft Boss Base ตรงโปรไฟล์ โอเค แล้วก็ติ๊กถูก อยู่เหมือนแจกัน แล้วก็ไปสเก็ตที่ plane 4 เลือกคำสั่ง Line คลิกจากจุด Origin ลากขึ้นไป โอเค ESC แล้วก็ไปที่ Top Plane Sketch Sketch Line ESC ได้เส้นออกมาแบบนี้ ออกจากสเก็ต ไปที่ Surface Swept Surface สลับอันกัน Guide Curve เหมือนเดิม ทำไมไม่ เสร็จแล้วติ๊กถูกนะคะ แล้วก็ไป convert entity ไปที่สเก็ตใหม่นะคะ แล้วก็ไปที่ intersection curve เลือกชิ้นด้านในแล้วก็ชิ้นด้านนอก ติ๊กถูก โอเค แล้วก็ปิดตา คลิกที่ right plane Sketch Center line ESC ทำไมมันกลับด้าน
วาดด้านนี้ก็ได้ ให้มันอยู่ที่ปลายมัน
Feature Set Boss Base ทำไมไม่ขึ้นหรอ เนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้นนะ Select a Continue Group Entity นี่ก็ออกจากสเก็ตแล้วเบอร์ Feature Sweep ต้องติ๊กอันนี้ไหม
คลิกที่เส้นได้ทุกปี
เปิดติ๊กที่เส้นอันนี้เบอร์ และอันด้านบนอ่ะ
คลิกที่วงกลมกับคลิกเส้น
วงกลมแล้วก็เส้น
ตัวต่อไป
แต่ก็ติ๊กถูก เปลี่ยน material ไหม edit material ใช้ไม้เหมือนเดิม ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับฟีเจอร์แอปพลิเคชันที่ 2 ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ